안녕하세요 โอ้อุตส่าห์ฝึกอย่างดีเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ แอบทักทายคุณผู้ชมเป็นภาษาเกาหลีค่ะ เพราะว่าในครั้งนี้กับ ThaiHealth World Tour ซีซั่น 8 นะคะ เราจะเดินทางไป World Tour กันที่เกาหลีนั่นเองค่ะนะคะ ประเทศสาธารณรัฐเกาหลีใต้นะคะ เราจะไปเยือนกรุงโซลกันนะคะ แล้วก็จะได้อิ่มเอมค่ะกับวัฒนธรรมรวมถึงอาหารรสเลิศและที่สำคัญค่ะ แหล่งช้อปปิ้งต่างๆด้วยนะคะ วันนี้คณะของเรานะคะ ถือว่าเป็นคณะใหญ่มากๆค่ะ เดินทางกัน 60 กว่าชีวิตกันเลยทีเดียว รถบัสถึง 2 คันด้วยกันนะคะ รับรองว่าเต็มอิ่มแล้วก็สนุกสนานกันมาก ๆ ทีเดียวค่ะ กับการเดินทางกับ ThaiHealth World Tour ซีซั่น 8 ค่ะ
ครับครั้งนี้ก็ไทยเฮลนะครับพาสมาชิกนะครับแล้วก็ทีมงานของเราไปเกาหลีใต้นะครับเป็นครั้งที่ 2 ของเราที่เราพาทีมงานของเราไปที่ประเทศเกาหลีใต้อีกหนึ่งครั้ง แต่เที่ยวนี้เป็นซีซั่น8 และเราพากว่า 60 ชีวิตนะครับเดินทางไปที่ประเทศ เกาหลีใต้เพื่อจะ สัมผัสบรรยากาศหนาวเย็นนะครับหลังจากที่เที่ยวที่แล้วเนี่ยเมื่อเดือนที่ผ่านมาเราก็ได้ไปที่สาธารณรัฐเช็กมาแล้วนะครับครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งหนึ่งครับที่น่าจะสร้างความประทับใจให้กับทีมงานของเราทุกคนครับ
ค่ะอยากไปช็อปนะคะค่ะต้องสนุกแน่ๆเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงเกาหลีก็ต้องช้อปปิ้ง
ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจครับที่ได้ไปกับไทยเฮลท์นะครับ
วันนี้ชุดพร้อมมากค่ะนี่ดู
안녕하세요 สวัสดีค่ะ <laughs> เริ่มเหมือนสาวเกาหลีเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะคะต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่ประเทศเกาหลีใต้นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านฝรั่งเศสค่ะนะคะ หรือว่าลาพูบองส์วิลเลจนั่นเองค่ะ ตอนนี้อากาศประมาณ 2 องศาเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ทุกคนเริ่มแบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจกับทัศนียภาพค่ะ ที่หมู่บ้านนี้เนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ยอดฮิตเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ามีซีรีส์หลาย ๆ เรื่องนั่นเองนะคะ ที่มาถ่ายทำที่สถานที่นี้ก็เลยทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ฮิตติดลมบนที่คนไทยจะต้องมาเยือนค่ะ คุ้นเคยไหมคะคุณผู้ชมคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ติดอกติดใจนะคะ อาหารเกาหลีอย่างที่เขาทานกันในซีรีส์ต่างๆนะคะ ที่นี่ชื่อร้านทึงมารูนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่อยู่บนกระทะนี้นะคะ คือเนื้อหมูแล้วก็ปลาหมึกหมักนะคะ แล้วก็เอาไปคลุกเคล้ากันค่ะ บนน้ำคลุกคลิก บนกระทะร้อนแบบนี้ ทานกันร้อนๆ ในอุณหภูมิ 2 องศาแบบนี้นะคะ ร่างกายเรากำลังต้องการสารอาหาร ร่างกายของเรากำลังต้องการของอร่อยอร่อย อย่าช้าค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มทานกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่า มื้อแรกที่เกาหลีของเราแห่งนี้นะคะ จะอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำขนาดไหนค่ะ ถึงแล้วค่ะ และนี่คือปาจู Premium Outlet นะคะ ก็พูดถึง Outlet ทีไรมันก็คือช่วงเวลาของการช้อปปิ้งนั่นเองค่ะนะโอ้โห มาดูที่ Directory ของที่นี่นะคะ หลากหลายร้านรวงมากมายทีเดียวค่ะนะเขาบอกว่าสินค้าแบรนด์เนมที่นี่เนี่ย สามารถที่จะหาซื้อในราคาย่อมเยาได้สบายๆกันเลยทีเดียว รวมถึงถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้มีรองเท้ายี่ห้อที่ขึ้นต้นด้วยตัว N นะคะ <laughs> ที่นี่ราคาประมาณ 1,800 บาท ก็คือมีสตังค์ประมาณ 2,000 บาทเนี่ยสอยกลับบ้านกันไปได้สบายๆเลยค่ะ ทุกการเดินทาง คือความทุ่มเท และแล้วเราก็มาถึงแล้วล่ะค่ะ เส้นองศาที่ 38 ที่เขาร่ำลือกันนะคะ ก่อนหน้าที่เราจะเดินขึ้นมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย เราผ่านอนุสาวรีย์หมีค่ะนะคะเขาบอกว่าหมีนะคะถือว่าเป็นตำนานของชาวเกาหลีเลยว่าเป็นสัตว์ที่เป็นบรรพบุรุษเป็นต้นกำเนิดของชาวเกาหลีนะคะเขาก็เลยได้สร้างอนุสาวรีย์เอาไว้ค่ะ รวมไปถึงนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นมาที่นี่ ซึ่งอยู่สูงมากๆค่ะ เราผ่าน cable car กันมาแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เดินเท้าต่ออีกประมาณ 10 นาที บรรยากาศตอนนี้ข้างบนเป็นยังไงบ้างคะ
ใครบอกว่า10 นาที มากกว่านั้น
มันมากกว่า10 นาทีเขาบอกเป็น10 นาทีแมวนะคะ <laughs> เหมือนบ้านเรา10 นาทีแมวที่นี่ก็คือโซลักซานค่ะนะโซลักแปลว่าภูเขาซานแปลว่าหินค่ะจะสังเกตได้ว่าบนภูเขาแห่งนี้มีแต่หินทั้งนั้นเพราะนี่คือภูเขาหินจริงๆค่ะ สำหรับบรรยากาศของโซลักซานนะคะเขาบอกว่าเปรียบเสมือนกับสวิตเซอร์แลนด์เกาหลีนะคะมี4ฤดูด้วยกันแล้วก็บริเวณรอบๆเนี่ยจะเปลี่ยนแปลง บรรยากาศไปทุกๆฤดูนะคะอย่างฤดูนี้ตอนนี้นะคะก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะบรรยากาศของแถบนี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนสีของใบไม้นะคะแล้วก็เตรียมที่จะร่วงโรยสังเกตได้ว่าแทบจะร่วงหมดแล้วล่ะค่ะทางด้านล่างยังพอมีสีสันให้ได้เห็นกันอยู่นะคะส่วนทางด้านบน โอ้ เห็นล้วนๆเลยค่ะไปถ่ายรูปด้วย หนาวมากควันออกปาก และแล้วค่ะตอนนี้นะคะคณะ ThaiHealth World Tour ของเรานะคะในซีซั่นที่ 8 ค่ะที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะเราก็เดินทางมาถึงวัดชินฮึงซาค่ะซึ่งก็จะมาสักการะนะคะพระพุทธรูปองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเกาหลีใต้กันเลยทีเดียวค่ะซึ่งที่นี่นะคะเขามีเคล็ดลับกันอยู่ตรงที่ว่าการสักการะ พระพุทธรูปนะคะจะต้องมี1ธูป2เทียนและข้าวสารค่ะแต่ละอย่างนะคะก็จะมีความหมายด้วยนะคะอย่างเทียนเขาก็จะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะโชติช่วงชัชวาลนะคะส่วนข้าวสารเขาก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะทำอะไรก็เจริญงอกงามแล้วก็ธูปค่ะหมายถึงการที่เราตั้งจิตอธิษฐานควันธูปจะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะเป็นการส่งคำอธิษฐานนั้นไปยังสวงสวรรค์นั่นเองค่ะเทพเจ้าท่านจะได้ยินได้ฟังในคำอธิษฐานขอพรของเรานะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะของที่นี่นะคะนั่นก็คือ อย่างคำที่เขาว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับ การบริจาคทานของที่นี่นะคะจะต้องไปหย่อนที่ตู้บริจาคค่ะแล้วก็ลูบ ลูบลูบเอาสิ่งดีๆเอาโชคเอาลาภเข้าหาตัวเรานะคะแต่เราต้องให้ก่อนแล้วเราจึงจะได้รับนั่นเองค่ะ แฮมือทัง แอ แฮมือทังแฮมูนทัง นี่เป็นสำเนียงเกาหลีแท้ๆเลยนะคะ ที่นี่เราเรียกคุณพี่แจ็คว่าออปป้านะคะ โอ้ย <laughs> เหมือนแบบว่ากำลังได้ feel ของซีรีส์เกาหลีมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ มื้อนี้แฮมุนทังก็คือหม้อไฟนี่แหละค่ะนะคะ ซึ่งเป็นซีฟู้ดนะคะ เป็นซีฟู้ดแฮมุนทัง ปลาหมึกที่นี่ขอบอกว่าตัวใหญ่จริงอะไรจริง แล้วก็สดมากๆด้วยนะคะ เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยเหมือนคล้ายๆ กับโป๊ะแตกบ้านเราแต่ว่าไม่ใส่มะนาวค่ะ ก็ เรียกได้ว่าอร่อยจัดจ้านแหละไม่ขี้เหร่นะคะ อร่อยทีเดียวใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เครื่องเคียงเนี่ยอันนี้คือปลาเป็นปลาซาดีนที่เขาเอามาทอด ก็ถือว่าเป็นจานเด็ดของเครื่องเคียงที่นี่เหมือนกัน ส่วนอันนี้นะคะรากบัว อย่าคิดว่ามันเป็นของหวานนะคะ เพราะว่ามันคือของคาวเขาทำออกมาเป็นรสชาติแบบว่าเค็มๆหน่อยๆ เพื่อให้ทานกับข้าวได้อร่อยนะคะ แล้วก็รวมถึงกิมจินี่นะคะ กิมจิจะมีอยู่2อย่างด้วยกันนะคะ ซึ่งกิมจิแต่ละร้านเนี่ยเขาทำเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยรสมือของแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะถูกปากคนไทยนะคะ มากๆในบางร้าน แล้วก็อาจจะถูกปากคนเกาหลีมากๆในบางร้าน <laughs> แต่ว่าสำหรับร้านนี้ถือว่าถ้ารสชาติคนไทยต้องมาชิมค่ะ อร่อย